สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุณเมื่อตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายนถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกหก ค่ะ จะเริ่มต้นที่ชาวราศีตุลคนมีคู่ก่อนนะคะ พลังงานไพ่ของชาวตุลโทษทีค่ะ ไพ่จะใบใหญ่นะคะ พลังงานไพ่ของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็น ตุลแบบอิงตะวันตกหรืออิงโหราศาสตร์ไทยดูได้ทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าเราพยากรณ์จากไพ่นะคะ สามารถดูได้ค่ะ พลังงานไพ่ดวงคนมีคู่ก่อนนะคะ คนมีคู่ท่านได้ไพ่ห้าไม้ ห้าไม้เท้าเนี่ยจะเป็นพลังงานที่ยังเป็นเรื่องของความวุ่นวายอยู่นะ ความวุ่นวายความขัดแย้งความไม่ลงรอยกันในเรื่องของความรัก แต่ก็ยังมีราชาไม้ที่ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะ ก็อาจจะมีความขัดแย้งความน้อยอกน้อยใจความเสียใจ อ่า เก้าดาบ อ่า คิดมากนะคะ อยู่นะคะ แล้วก็มีไพ่ The Lover ก็ยังมีความรู้สึกรักกันอยู่อะนะคะ ถึงแม้จะทะเลาะกันมีปัญหากัน ความคิดเห็นที่แตกต่างอะไรก็แล้วแต่นะ ในที่สุดแล้วอาจารย์มองว่าก็ยังที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ เพราะพลังงานไพ่หนึ่งถ้วยนั่นเองเพราะลึกๆเนี่ยก็ลืมกันไม่ลงอ่ะ ท่านก็ลืมเขาไม่ได้ เขาก็ลืมท่านไม่ได้ เขาก็ยังนั่งอยู่ตรงนี้ อ่า ท่านก็ยังโหยหาคิดถึงเขาอยู่อะไรประมาณนี้ ความรู้สึกฝังลึกในจิตใจความรักความอบอุ่น ความ เอ่อ เขาเรียกว่าความสัมผัสที่เคยมีต่อกันมันตราตรึงในใจแน่นอนแหละไพ่แบบนี้นะคะ โอเค เรามาดูตัวเขาบ้าง นั่นคือพลังงานฝั่งชาวตุลนะ แล้วฝั่งคนคนนี้ของตุลล่ะ เขาเป็นยังไงอยู่ตอนนี้เขาคิดยังไงอืม เขาเป็นยังไง เขาคิดยังไงอยู่นะ อ่า Chariot มีความที่จะอยากกลับมา อยากเดินทางมาหาท่านแบบรวดเร็วก็ได้นะคะ เขาเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่าคะ อืม สามารถเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือเป็นชาวกรกฎ ชาวเมษก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกแบบ เอ่อ คิดถึงอ่ะ เหงานะคะ ไพ่ The Hermit คือความอ้างว้าง ความเหงาเพราะฉะนั้นไม่มีท่านแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตนี้มันขาดอะไรไปสักอย่างไหม อะไรประมาณนี้เหงามากคิดถึงมากเลยตอนนี้โหยหาเลยค่ะ เห็นไหมสุนัขเห่าหอนแบบว่าอืมโหยหาคิดถึงนะคะ รู้สึก รู้สึกมันเหงาแบบเหงามากนะเหงาแบบอยู่ลึกๆอ่ะนั่นแหละคือตัวเขาแหละตอนเนี้ยอ่าจะรู้ตัวเมื่อมันสายไหมเนี่ยอ่าหนึ่งเหรียญนะคะเขารู้เลยว่าท่านนั่นแหละเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด อ่า ที่เขาควรจะทนุถนอมควรจะมีไว้นะคะ นั่นคือตอนนี้เขาคิดแบบนั้นเลยนะคะ โอเคแล้วเขาจะทำยังไงอีกจะมี take action กลับมายังไงอีกไหม นะคะ พลังงานถัดไปของคนคนนี้นะความสัมพันธ์เนี่ย อ่ามีข้อความแน่นอนข่าวสาร นะคะสิบถ้วย การเริ่มต้นกันใหม่กลับมารักกัน ยิ่งใครที่เคยคบหาแบบถึงการเป็นครอบครัวแล้วเนี่ยยิ่งบอกชัดเจนเลยว่า เขาจะกลับมาจะมาปลดล็อกทุกเรื่องที่เป็นประเด็นปัญหาระหว่างท่านกับเขาความไม่เข้าใจกันอ่ะอืมเขาจะทำให้มันชัดเจนนั่นเองราชาถ้วย อะไรที่เป็นความเสียใจอะไรที่เป็นความหวาดระแวงนะคะจะไม่มีเกิดขึ้นจะเคลียร์พลังงานทั้งหมดเลยนะคะ โอเคเรามาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์ ชาวตุลกับคนรักคนนี้ ตกลงแล้วพวกคุณกลับมารักกันแล้วมีความสุขกันใช่ไหมหรือเป็นยังไง พลังงานความรักไพ่สรุปนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์หรือไพ่สรุปความสัมพันธ์ Princess of Pentacles Eight of Wands สามถ้วยนะคะไพ่เฉลิมฉลองแปลว่ากลับมาเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็มองเป้าหมายไปข้างหน้าแล้วจะไม่ได้เอาเรื่องราวเก่าๆมา เอ่อทำให้เจ็บปวดใจอีกต่อไปนะคะเคลียร์กันเสร็จก็เริ่มต้นใหม่ แล้วก็มุ่งไปข้างหน้าแล้วนะคะไพ่พระสังฆราชมีความจริงใจมีความมั่นคงต่อกันมีความ ยึด ยึดความถูกต้องอืมนะอยู่ในศีลธรรมก็ว่าได้นะคะ justice เนี่ยอยู่ในกฎเกณฑ์ อยู่ในสิ่งที่เป็นครรลองคองธรรมขนบประเพณีโทษทีค่ะขนบธรรมเนียมประเพณีกฎเกณฑ์กติกาอะไรที่มันเป็นกฎของสังคมอะไรที่ถูกต้องนั่นแหละสิ่งที่จะยึดปฏิบัติต่อกันคนเราต้องมีกฎเกณฑ์นั่นแหละค่ะนะชีวิตท่านก็จะมีความสุขโอเคขอดูใจเขาลึกๆเขารักท่านแค่ไหนอยากบอกอะไรกับชาวตุล ดูจากพลังงานไพ่ Romance Angel ค่ะ เขาอะนะอยากบอกว่าเขามีความ รู้สึกหลงไหลในตัวท่านนะท่านมีเสน่ห์แบบทำให้เขาแบบ อืมนะคะหวั่นไหวมากอะเวลาอยู่กับท่านเขาหวั่นไหวเขาไม่เป็นตัวของตัวเองได้หรอกเนี่ยเพราะท่านคนเดียวเท่านั้นแหละที่จะทำให้เขามีความรู้สึกแบบนี้ได้นะ This could be the one สุดยอดเลยค่ะโอเคต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ คนโสดชาวตุล พลังงานดวงคนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ Page of Wands สี่ไม้เท้าอืม ปักนี้จะต้องมีใครเข้ามาคุยว้าวดีจริงๆอ่ะ สิบถ้วย อัศวินเหรียญ เด็กถือดาบนะคะ แน่นอนค่ะ ไพ่เพจทุกใบจะหมายถึงข้อความข่าวสารการสื่อสารสังคมโซเชียลได้นะคะ มีคนเข้ามาคุย หนึ่งเจอกันเพราะเรื่องของการคุยแชท ในโลกออนไลน์ หรือเจอกันเพราะเรื่องงานก็ได้ อ่า ใกล้ชิดกันเพราะเรื่องงาน เกิดความรู้สึกพึงพอใจกันเกิดขึ้น ไม่ว่าเขาจะเป็นชาวธาตุไฟธาตุน้ำ ก็สามารถที่จะ อ่า เป็นความสัมพันธ์เชิง ความรักแบบลึกซึ้งเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับคนโสดชาวตุลพลังงานไพ่ออกมาดีมาก หรือเป็นชาวธาตุดินก็ยังได้ เพราะมีอัศวินเหรียญอยู่นะคะ อ่า แน่นอนเป็นชาวธาตุดินสูงเหมือนกันนะคะแปดเหรียญ นะสามดาบ คนคนนี้จะเข้ามาทำให้ท่านแบบ เอ่อเขาเรียกว่าลืมอดีตที่เจ็บปวดไปได้เลยนะ อ่า ท่านจะ พึงพอใจตัวเขาและเกิดความผูกพันกันเกิดขึ้นนะคะ เป็นความรักที่ อยากมีกันและกัน อยากพูดคุยอยากเจอหน้ากันบ่อยๆ คือมันมีความสุขมันเป็นโลกใบใหม่ของ อ่าชาวตุลคนโสดเลยนะ คนคนนี้ เป็นโลกใบใหม่สำหรับท่าน นะ เป็นโลกใบใหม่สำหรับเขาได้เหมือนกัน เป็นไพ่ที่บอกเลยว่ามีความสุขนะท่านเจอคนนี้ท่านจะมีความสุข เพราะเขาจะเติมเต็มความสุขให้กับท่านได้ อาจจะนัดกันเนี่ยนะคะไปงานสังสรรค์ที่ไหน เปิดตัวเลยอะนะ โอเค ขอดูไพ่สรุปจากไพ่เดอะมูนชุดนี้นะ ไพ่บอกว่ายังไง เนี่ยค่ะ ประตูแห่งความรักเปิดแล้วค่ะ Door to value ประตูเงินประตูทอง ประตูแห่งความรัก ประตูแห่งความมั่งคั่งได้ถูกเปิดออกมาแล้ว เพราะท่าน เป็นผู้หญิงที่เขาต้องการค่ะ Woman holding a coin ราชินีถือเหรียญ ท่านเป็นผู้หญิงที่มีค่าที่มีความสำคัญที่เขาเห็นแล้วต้องตาต้องใจอ่ะเขาเปิดตัวท่านได้แน่นอน เพราะประตูเปิดเนี่ยแหละคือการเปิดใจนะ หรือถ้าท่านเป็นผู้ชายหรือเพศที่สามก็ พยายามที่จะต้องเหมือนกับอืม ปรับเข้ากับดวงของตัวท่านนั่นเอง แล้วมันจะใช่เลยนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ขอจบการพยากรณ์ ถ้าถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ